ค่ะในแม่เจ้าเกจูเฮาเมื่อเพียวปันตีเฮิรนตีเยในค่ะเนาะลืมเผินหมด
แม่ในเลือลงกอเย็นแม่ใน มอนน้ำสุกกอเย็น
เพื่อเฮาเมื่อก็ได้ลืมแววอะ
แม่ในมอนนอนไม่อุ้งลงมอนเลินมันปะพองสะเล
เนกว่าเนกว่ากูตีกูตั้งไอ้แม่ เนกว่าโอ้อันนั้นได้หกแก
ปันลูกล่างสองลือเจอ
อันนั้นทำมาเพียวเนาะ
ปันงมเงาเป้าเฮาเจออ
เปียงปืนในลูกูเปียงเปียง
ด มาโหเจอแม่ในฮักลูกล่างหมื่นก็
เออเออขยออันนั้นได้อย่าลาดลาด ลาดเอาเวียงเฮาเอ้ละเข้มเข้ม
เออในโดนหมวกนะ
เออต้นหมอกก็ให้อันสูงขึ้นมาอีต้นมังจู้มังมู
เจมเมื่ออยู่ในต้องแม่แม่ใน
มันตายเออมัน
มอเฮารู้ไว้เอาเกิดเลี้ยงลูกเจอปอเข้าคาขันเจอจำตั้งใต้ในกอ
เอออย่างว่าตายไปวะ ได้เนกว่าตั้งเฮือนเจ้อุ่นเนาะแม่ เนลงจุดตั้งที่ดีกว่าเออนั่นแหละนั่นหลังหลังตั้งนา
ตาลูกล่างตั้งเส้นเจอ แกดเค กังเจอเพ
เออได้ได้อะไรผิว
เคน กุงมุนแม่เจ้าเกจูในคือเยอเออ
อ๋อเออเออเออ แม่เฮือนหลง
อ๋อมาโหเจอแม่เฮาในห่างลีสุดที่ต่างแต่คืดอำ
อ๋อเออดีอะค่ะยินจมค่ะ
เก่งเหพัดดูดูเหเกินเหอู้ในเกินของมักมาเนาะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
สอนปลิก
อ่า แหน่ไอหันเสือล่ะเฮือนอันนั้น
อืม เชื่อแวในอืมอันนี้
อ๋อเออใครมาอยู่อะก่ะ
มาอยู่เยอะ
อืม
ในเกกันนะอะไรจอดตั้มไปจอด
อ๋อเออตึกหกนู้นนั่นกันนั้นได้ตั้งหลังก็แอบตึกหกเนาะเหนือปืนนั่น
เออไปจอดเนี่ยไปจอดไปจอดไปควายกัน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ในจอดหยาบเลยนะ
เนาะ
ใช่ใช่ไหม
อ๋อเออ เริ่มลีนะตั้งไม่ได้
อืมผมไม่คิดแต่อยู่ฉามเฉียไม่อยู่ไม่ชาอยู่
<laughs> แล้วแม่เขาติดลงมือไหนกันนั่น
ลงมือเนี่ยซื้อน้ำชมอย่างเขาไอ้
อ๋อ
ในในนอกเกิน
อ๋ออ๋อ
เกินผิวมันนั่นไง
อ๋อเข้มรู้เปิ้นเริ่มเพลินๆเนาะ
อืมนั่นแหละ
โอเค
ไอ้มามัดหมอกวันกระเขกนะ
อ่ามัดหมอกวันปลีเคในวันน่ะ อ่านั่น
อู้เนี่ยช่วยขึ้นมาทั้งตัวกูเนี่ย
โอ้ เข้มไว้อะเนาะเปิ้นลีตัวอีกไว้อังกำในแต่
อืม นั่นนะวะ
แต่ก็ซื้อลั่นเถอะอะลั่นปะปอดเขาก็
ใน ลานอูอ๋อเนี่ย
อ๋อ อีอู้เขาก็ขายอะน้ำส้มน้ำเจี๊ยม
ขายแอบมีแอบผีเชียงนี่ ว่าโชว์นั่นเนี่ยตัวหวังเลี้ยงตามเลย
กินหนอกคือ
มันกินของหรือเปล่า
ก็ให้กินหนอกคืออะไรมามีตัวโตแน่ๆกินแน่
ก็มีเหตุการณ์ อืม
แน่
โอ้ดีอ่ะ
ไว้นะไว้ตางไอ้นั้นกำบัดด้วยล่ะ
โอ้เขา เนี่ย โอ้
ไว้นายนั่นนั่นจะรู้แอบจะลำน่ะ
นั่นนี่ อืม นี่ก็รู้ ผมโอ้ก็ผมร่วมมันเป็นร่วมก็ อืม
ป่อไว้ให้ไหนนั่นนั่นเมื่อเพียวเมื่อเพียวเยียวยากะเฮือนว่าเฮือนนะวะนั่นด้วยนี่
อืม นั่นนี่เออ ได้เดี๋ยวได้ชื่อเรียงเป็นนางจริตจักก้าใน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 
นอและแต่ซอยเลี้ยงโนมาให้แฮมในวันเลี้ยงน้ำส้มล่ะ
ยาว ใน
ในวันเลี้ยงน้ำส้มมาห้ามเป็นโนมาห้าม
เรียงรวมเมื่อวานเรียง ทัชชา
อ๋อ
เมื่อนั้นเรียงรวมเมื่อนั้นเรียงรวมกัดกัด
อ่ะ อ่ะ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 เดี๋ยวอ่ะ
เมื่อวานเรียงทัชชา
เหลือในเสียงก็ได้ออกมาอ้ว
ทั้งหมด
แม่เฮามือเพียวบันตีบันดีเฮินว่ะพี่น้อง เฮาเตไลมือเฮินแหน่แม่เน็ตมือตีเยอตีสังไว้ปะด้วยน้ำตะเหลียวแรงตกกว่าแปด เปอร์กำเบอร์โทรมาคืนติดไถขึ้นเนาะ อย่างแรงตกกว่าแปดอ่ะ
เออ ไร
อ๋อ
โอ้ โอ้โอ้
อ่าเปิดกองนางขึ้นเอาวะเนี่ยนี่ตีกว่าตั้งหลังเฮินวันเด้อด้วยอินเนาะเริ่มเทินกว่าวะ
อืม
ไม่ส่งค่ะกูก็ ในค่ะเนาะที่เฮิรนที่เย่ก็กัดกับมีแม่กิดซวยในค่ะเนาะ แต่แหละ
อืมใช่ละ
แม่เฮ็ดไว้ปานเริ่มถือหมด นั่นอันนั่นต้นไม้อุ่มๆนั่นมาอุ่มกันนั่นนั่นเอียงนั่นเอออันนั่น
อืม ไม่หมัวหูนั่นแหละ
เออหลุดแทบเป็น
มาเมื่อมาพันกันนะ
แหงคัดพันไหนกะ
เมื่อมาเฮนะ
โอ
เมื่อมาเฮ้นะ
ขาได้มีเอ็นมีแห้งเอาเยอะ
หมอยี่พาอยู่ปะไหน
เนย ตั้งหลังเฮินในวันนั้นอันนั้นทำเป็นตั้งหลังเฮินค่ะตึกเพียวตึก ตึกเฮ็ดตึกเพียวอยู่นะคะ
แต่ต้องเขาเนื้อนะ
ในค่ะ
มันในเรื่องรวมมีเฮียงนี่ กินคำเหลียวอะกัดกัด
ในค่ะตัวแลตั้งหลังเฮินในเนาะในตั้งหลังเฮินในค่ะนะ
เออกัดอีกแล้วนั่น
มะม่วงสองหมักก็แม่
เขามันมัน ฮะ
มะม่วงจะนั่นสองหมักก็ตีผูกไว้อย่างตายหมดได้ค่ะดอ
เออหักหมดแล้วอะ
เออ
ไอ้ขี้มัวแล้วอะ
อืม
เมียง
เออ
ได้ ยังไงวะคุณมาขึ้นอ่ะ
เออเนาะ กันผูกไว้น้ำมันน้ำน้ำนั่นเอออย่าวางหมัก หลายปีเมืองโกน้ำหมักคืออีอีมันจะร้อง อ่า
ได้ได้ของอีกขวัญเนาะ
เออเขาห้ำหมักล่ะห้
เออของอีกขวัญเอามาหมักตั้งเบียงในเชียงมด
ำอืม
ในที่เสียงอินนะมาผูกถุนเน่าเขาเขตทุลินวะเนี่ย
เบียงเผานั่นเจ้นั่นห้
เบียงลุงเมียชานั่นตั้งตั้งโตขึ้นมาได้
ำนานก้นเพียววัน ก้นเพียวปันเฮินเฮาในวันนั้นนั่นนั่นนั่น สามหมื่นห้าในวันนั้น อืม
นั่นปล่อยที่กวางพื้นในเข้ม ไอ้ตื้นขึ้นกวางพื้นนะ ป้าเราลูก
อ๋อ อาจจะกดไว้ก็ห้ามห้ามปัดป้าข้างนอกเห็นเนาะ
เออเขามาเฮ็ด
อืม
ในเขาจ้างไว้เผลอหมูนี่
แค่นั้นน่ะ
อืมจ้างไว้เออ
อ๋อ
ได้วายในได้วายเขาเฮ็ดเขาไปแล้ววายนู่นก็วายอันนั้นก็วาย
อันนั้นมันจะลีมนั่น
เออนายมีไม้ปลูกเห็นนะวันนั้นกันนะนาย
เออกอบนั่น
อุ่นก็มีโกนะเอาเฮ็ดวายไปแล้วลูก
อ๋อ
นายเกินขึ้นไปที่ไหนแล้วนะ
เออนั่นแหละเลี้ยวอะ
ก็ของขึ้นมาเตะ
แต่วันนั้นปิกตายไปทีละ กันตัวถึงบรรเทาเฮแลคุยปัน
จะมาใครป่วยไว้คนนั้นนี่มีลูกเชียนที่นู้
ไม่เฮาเอา
ไหน
เออนั่นแหละ พักตูงก็ก่อยไข่ก่อยหมดแล้วเหรออี
อืมควายมันหมุนเนี่ย
อืม
หล่อฉีน้ำมันมาตาเลยต้องเฉาแค่นั้น
อะโลโลโลเว้ย หาก้นตางก่อนเนอะ
กูไพ่ ฉีน้ำมันน้ำกูไพ่เนาะหนูตา
กูไพ่กูไพ่แทงอินก็จังเบิ่นเนาะ
เออนั่นเนาะ เออเดี๋ยวมาตากูไพ่
นั่นเอาอะ
อืม
ลามไรเจอก้น
นั่นเนาะนั่นเนาะ
มือแต่ได้อังมือตาไว้สีล่องปืนนี่สั่งให้อิดออดในก็เอ็นอันแต่ กำใน
อืม
กำในได้มันเป็น
อืม
มันเป็นการเป็นงาน
อืม อืม อืมนั่นไอ้กะง่างมามันกะง่าง
อ่ะ <laughs>
อืม เอาอย่างมัดตวนเพิ่นหัวด้วยนุ้ย
แล้วคือซื้ออย่างมาปัน
ชื่ออย่างมัดตวนหัว
ซื้ออย่างน้ำมานั่น
ชื่ออย่างมัดตวนเพิ่นหัว
ฮะ
อืม
ซื้ออย่างมากก็
อืมพัดตูของกูอยู่นั่นทาง
อืม
ชื่ออย่างมัดตวนเพิ่นหัว
ในลูกใจเหมาเอาในลูกใจ
อย่างก็ อีแค่โคเป็นเหี้ยไปเออ
อืม
กำ กำจือมือนั่น
เลี้ยงแม่อินลูก
หาเราใครเมียวะ
เลี้ยงแม่อินลูกไอติม
ติดรักมีของเมืองไทยวะนะ
เอาแม่เอามาเปิดเฮือนเนี่ยไปไหนก็ใหญ่มาเมืองไทยอ่ะ
เอามีปั๊บปะขึ้นเบะนักขี่ขางคีเบะ
<laughs>
หันมาเฮ็ดขามั้ง